สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องอ้ายทิตเกษตรทฤษฎีใหม่และ เอฟ ซี สุขุสุคน เมื่อนี้สิพามาสำรวจราคางัวตลาดนัดอำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำภูเช้าวันที่สิบห้าเดือนเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทุกวันอังคารนะครับพี่น้องเมื่อนี้มีโอกาสได้มานะครับวันสงกรานต์นะครับมาถ่ายพี่น้องเฮาได้รับชมรับเบิ่งนะครับเมื่อนี้ราคางัว ช่วงสงกรานต์มันสิถูกสิแพงส่ำใดนะครับพี่น้อง เดี๋ยวสิพาเข้าไปรับชมนำกันได้เลยครับ แม่ลูกบ่พ่อนี่ แม่ลูกนี่เท่าใดนอนนี่
ผมว่า สามครับ
สี่สิบสามเนาะ
ครับ
แม่สูงหลายปานใดนอนนี่ แม่นี่
ไม่ร้อยหายหรอกบ่ขาดร้อยหาหรอก
บ่ขาดร้อยหาเนาะ นะครับเบิ่งเอา นั่นลูกเพิ่นบ่นะ
ครับลูกคน
ลูกตัวเมียเนาะนี่พ่อเนาะ ลูกตัวแม่ ลูกตัวเมีย ลูกพ่อใดเนาะพ่อ ลูกพ่อใดเนาะ ทรงลูกสวยนะครับพี่น้อง ทรงลูกสวยนะครับ
ไอ้มันอยู่ตั้งราคาให้เพิ่นแล้วสามสิบห้าเดี๋ยวนี้
<laughs> ตั้งราคาสามสิบห้าครับ
ให้
ยายบ่มีพร้อม
ให้สามสิบห้าจ่ายเดี๋ยวนี้เลยติ
เออ
จ่ายสดเลยบ่พ่อ
ครับ
มันมีใบแต่ผมจำบ่ได้
ลูกยังก็พ่อ
อุดตันอุดตัน
ลูกอุดตันเนาะลูกอุดตันนะครับลูกที่ใดละพ่อ ลูกที่สองนะครับเปิดเท่าไหร่ก็ฮะ
สี่สี่สามครับ
สี่ สี่หมื่นสามเนาะฝากเบอร์โทรหน่อยพ่อ เบอร์
โทษ ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
เจ็ดห้าเก้า
เจ็ดห้าเก้า
สองสองศูนย์สาม
สองสองศูนย์สามมาจากบ้านใดพ่อ
จาก ผาขาวครับ
ผาขาวเนาะเอามาสองตัวนี่บ่
มา สี่ สี่ห้าตัวครับ
เอาไปเบิ่งดูพ่อ อันนี้เนาะ อันนี้ นี่แม่นี่กับแม่นบ่
นี่แม่นี่ก็แม่นขนาดลูกมัน
โอ้พันลูกเพิ่นเนาะ
อันลูกเลย
ลูกลูกตัวแม่หรือตัวผู้
ลูกผู้ครับ
ลูกผู้เนาะโคมนี่เท่าไหร่ละพ่อ
ผมนี่ เศร้า เศร้าสามหาร้อย
สองหมื่นสามห้าร้อยเนาะสองหมื่นสามแม่ก็จะสูงประมาณร้อยสามสิบนะครับ
ครับ
ลูกตัวผู้นะครับลูกที่ใดละพ่อ
ลูกที่สองครับ
ลูกที่สองเนาะ
ครับ
โอ้ลูกทรงลูกสวยนะครับ
ครับ
ทรงลูกสวยนะลูกตัวผู้ตัวพุ่นนะครับพี่น้องเบิ่งแม่
อันนี้ก็ลูกสองคือกันแม่
เบิ่งแม่นี่นะครับอันติดโบสบ่พ่อแม่นี่
ครับพี่โบท
ติดโบสเนาะเอามาเบิ่งโคมนี่ นะครับโคมนี่นี่ เท่าใดก็พ่อนี่
ผมนี่ ผมกับ ห้องเศร้าหาแต่แต่ขายไปแล้วครับปล่อยไปแล้วเศร้าสามสองร้อย
ขายแล้วเนาะเนาะ
ครับครับผมขายแล้ว
บันปล่อยไปเท่าใดก็พอ
เศร้า เศร้าสามสองร้อยครับ
สองหมื่นสาม
ครับ
สองร้อยเนาะ
ครับ
ครับลูกตัวแม่หรือตัวผู้ล่ะ
ลูกตัวผู้ครับ
ลูกตัวผู้เพิ่นขายไปแล้วครับพี่น้องเบิ่งเอาราคางัวนะครับ อันแม่ก็สิสูงร้อยสี่สิบกว่านะครับพี่น้องเอา
ครับ
เบิดเท่านี้บ่พ่อ
ท่านี้
ใส่ส้มได้อีกตัวใดอีก
มันอยู่อีนั่นนี่หางดอกครับนี่ตัวนี้
โอ้ไปเบิ่งหางดอกนะครับพี่น้อง พอได้เบิ่งนะครับพี่น้อง มื้อนี้ มันเป็นวันสงกรานต์เนาะพ่อเนาะ
ครับ
คนเลยบ่มาหลาย
คนบ่มามีหน่อย <laughs> มีแต่
แต่ว่าก็มีหน่อย
มีแต่ห้อยเบิ่งกัน
เออ
ครับนี่นั่น
มีหน่อยก็
นี่นะ
เบิ่งตามหน่อยเด้อครับพี่น้องนี่
ครับ
แม่นี่เท่าไหร่ก็พอ
อันนี้ห้องเช่าเจ็ดครับ
สองหมื่นเจ็ดเนาะ
ครับ
แม่หมันบ่
แม่มันครับทับ
แม่
นะครับทับติดครับ
ทับบ่ติดแม่หมันแม่เนื้อเนาะเอาไปเฮ็ดเนื้อนะครับ
ครับเป็นเป็นเป็นงัวเนื้อครับ
หางดอกนะครับพี่น้องผู้มองหาแม่หมันนะครับ
ครับ
ก็สนใจก็ติดต่อพ่อเขามานะครับแม่นี่ก็สิสูงประมาณร้อยสามสิบกว่าเอาฝากเบอร์โทรไปอีกพ่อ
ครับศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
เจ็ดห้าเก้า
เจ็ดห้าเก้า
สองสองศูนย์สาม
สองสองศูนย์สาม
ครับ ติดต่อเลยครับ
ติดต่อได้พ่อยังครับ
พ่อ พ่อจง
พ่อจงมาแต่บ้าน
ครับ จากหัวครัว
จากบ้านหัวขวาเนาะ
ครับหรือผาขาวครับหัวครัวผาขาว
หัวขวาผาขาวนะครับหัวขวาผาขาวนะครับอ่ะช่วงช่วงมันหมานครับพ่อ
ครับผมครับครับ
เอาอัน
สองเดือนเลยพี่
อันนี้ของไผ่เนาะนี่น้องง่วนนี่เนาะ
นี่ครับเจ้าของเพิ่น
นี่บ่
ห้อยในตำนานนี่
ห้อยเท่าไรครับนี่แม่นี่
เซ่
นี่
สองหมื่นกว่าครับ
สองหมื่นเท่าไรเนาะ
สองหมื่นสี่พันห้าร้อย
สองหมื่นสี่พันห้าร้อย
โซเชียลเนี่ย
สองหมื่นสี่พันห้าร้อยท่องแล้วบ่
บัวครับ
แม่มันบ่
ครับ
แม่มันนะครับสูงประมาณ
ออกโซเชียลหน่อย
ร้อยสี่สิบกว่านะครับ แล้วตัวนั่นล่ะครับ
ตัวนั้นหมื่นหกห้าร้อยครับ
หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยนะครับแม่สาวเนาะ
ครับ
ลูกพ่อใดเนาะ
บัวหูครับ
บ่หูเนาะ เบิ่งเอานะครับพี่น้องแม่สาวสวยๆงามๆนะครับ แม่นี่สูงประมาณร้อย สามสิบบ่
ฮอดอยู่ดอก
หอดอยู่เนาะ
อืม
มีสองตัวบ่ครับห้อย
ครับ
มีสองตัวนะครับ เอาฝากเบอร์โทรไว้เนี่ย
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
สามสี่สองเจ็ด
สามสี่สองเจ็ด
หกแปดหนึ่ง
หกแปดหนึ่ง
ครับ
ห้อย
ห้อยแหล่ครับ
ห้อยแหล่เนาะ เอา โชคๆกันหมานครับ
ครับครับครับ
เบิ่งแม่สาวน้อยเนี่ยครับเนี่ย เมืองไทย บ่ได้เอามาบ่ครับ
นี่เด้เจ้านาย
บ่
โอ้ยเยี่ยมเยี่ยมครับ
โอ้นี่เนาะ
ลูกกาเลสหกแปด
กาเลสหกแปด
เปิดไว้สิบห้าห้าร้อยครับ
สิบห้าห้าร้อยนะครับตัวผู้เนาะนี่เนาะ
ครับผม ครับผม
สิบห้าห้าร้อยนะครับ
แน่นดีโพด
โอ้เนื้อแน่นๆนะครับพี่น้อง
ครับ
เนื้อแน่นๆอายุจักเดือนแล้วเนาะนี่
เนื้อล้วนๆเลย อายุมันจะได้สิบเอ็ดเดือนเลย
สิบเอ็ดเดือนนี่เนาะ
ครับแต่ว่าบามันมันเลยออกมาแบบนี้
สิบเอ็ดเดือน โอ้ครับลำโตดีแน่นๆเมืองไทยนะครับ
ครับ ครับ
ท้ายท้ายแน่นๆนะครับ
ดากเต็มๆครับ
ดากเต็มๆลำตัวเนื้อแน่นๆนะครับ
ครับผมถ้ายืนก็งามดีพอด
เอามาตัวเดียวบ่
ผมว่าสามขายแล้วตัวนึงมีตัวนึง
โอ้ เหลือตัวนี้เนาะ
นั่นครับ
มาเบิ่งตัวที่สอง
ครับ
นะครับอันนี้ลูกพ่อใดนอน
ตัวนี้ลูกโลโจ้ครับ
ลูกโลโจ้นะครับโลโจ้
ครับ ครับ
นะครับ โอ้สูงหลายปานใดนอนนี่
สูงเท่าไหร่บุนี่ไอ้บ่ได้ว่า
ร้อยยี่สิบกว่าบ่
แม่นครับที่อยู่ว่างนะ
ร้อยยี่สิบห้านี่เนาะ
ครับยี่ห้ายี่หกนี่ละ
เบิ่ง นอกนะครับเบิ่งลำตัวนะครับเอาไปเฮ็ดพอพันธุ์ได้น้อยเนาะ
ครับ ได้ครับ
พอคุ้มฝูง
ครับ
แล้วก็
อุปกรณ์โบสครบหมด
ไป ไปจับสัตว์
หางดำบ้องดำ
เอาไปจับสัตว์ได้
ครับ
นะครับ เบิ่งท้าย
หางดำคอดำ
หางดำคอดำติดโบส
ครับติดโบสเต็ม
ติดโบสเต็มท้ายเต็ม
ครับ ใต้ก็เต็มเต็มครับ
เบิ่งลำตัวเบิ่งหน้า
นอกดำนางาม
โอ้ยหน้างามนะครับพี่น้องหน้า
บามัน แท้ๆเลยครับนี่
บ้ามันแท้ๆเลยเนาะเบิ่ง
ครับผม
อายุประมาณจักเดือนแล้วเนาะ
อายุได้สิบหกเดือนแล้วครับ
สิบหกเดือนเนาะ
ครับผม
เปิดไว้
เปิดไว้สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยครับ
สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยนะครับ
ครับ เขตจังหวัดหนองบัวลำพูนี่ส่งนะครับส่งฮอดคอกเลย
ส่งหอดคอกเนาะ
เพราะว่าถึงเวลานั้น
ส่งฟรีหอดคอก
รับนอกนั้นรับซื้อคืนพร้อมนะพอที่ส่ง
รับซื้อคืนพร้อม
ครับ
นะครับเอาฝากเบอร์โทรไว้สั่น
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
เจ็ดเก้าแปด
เจ็ดเก้าแปด
หกหกแปดห้า
หกหกแปดห้า
บ้านอยู่ข้างโลตัสหนองบัวลำพูครับ
ครับเอามาเบิ่งเอา
ครับ
นะครับ พอพันไปคุ้มฝูง
แน่นอนได้
อยู่คอกอยู่ฟาร์มนะครับอ่ะ
ครับ
โชคๆกันหมานครับ
ครับ ขอบพระคุณครับ
เท่าไรละสองตัวนี่
บัดที่นี่ไผสิไปส่งแม่บัดที่น่ะ
เอาเสียเอาแล้วบ่
แม่เอาตัวเดียว
หกพันหาเนาะ
สิแม่สิแม่อุ้มไปจังซี่เตี่ย
โอ้ สองตัวนี่หกพันหา นะครับพี่น้องนี่
อันไปทั้งอันค่ะ
หกพันห้า
แม่น
สองตัวนี่หกพันห้า
เออหกพันห้า เออ
ตัวแม่เบิดบ่นี่
เออ
ตัวเมียนะครับพี่น้อง ตัวเมีย แม่เสียวแล้วบ่ครับนี่
ว่าสิเอาอันละ
ว่าเสียวแล้วเนาะ
ว่ารถกระบะอันละ
เออนะครับหกพันห้า
มัดใจวัดใจเอาใส่ถุงปุ๋ยขึ้นเมียบ้านรถ
นะครับพี่น้องนี่ งัวหน่อยเอากำลังต่อกันอยู่ฮะ นะครับ
คุณตัวนึงอีก ตาหักเนาะ
เออเอาไปเลี้ยง
แต่ตาฮักเรา
ไปคุ้นเอา
เอาไปเป็นม้วนกับตัวยุพุ่นมันบ่มีมูแล้วมันกินหญ้าบ่ดี
เอาไปดูดนก
เอาอีพ่อบ่ได้มาบ่
มาพูด
ไป ไปเบิ่งของพ่อดู
มันมันมันกินนมอยู่บ่
เออของนายห้อยของนายห้อยที่เก้าว่าถนน
ในห้อยซี่เก้าเนาะ
เนี่ย
ใส่
เนี่ย
นี่บ่ นี่แม่สาวบ่นี่
เนี่ยสาว
แม่สาว
เดี๋ยวสิบสี่
เปิดไว้สิบสี่เนาะหนึ่งหมื่นสี่พันบาท
เออสิบสี่ เออ
ราคาห้องแม่นบ่
เออค่าห้องต่อได้หมดมือ
อัน อายุจักเดือนแล้วนี่
อายุได้ปีได้ปีสองเดือนแล้ว
จักปีแล้ว ปีสองเดือน
เออ
ลูกพ่อบ้านๆบ่
เออลูกพ่อหลอด
ลูกพ่อหลอด
เออ
ลูกพ่อใดล่ะพ่อหลอด
เดี๋ยวมันตัวไหนล่ะเขาทับหลอดมา
บ่รู้ว่าตัวใดแต่ว่าหางเบิ่งเอาเนาะพ่อ
เออ
ลูกพ่อหลอดนะครับพี่น้องเบิ่ง
เขาทับหลอดมา นั่นน่ะอีน้อยอีน้อยนอนจนใต้ข้างแม่น่ะเอาเอาหาพันหานั่นน่ะ
แม่สาว โอ้นี่แม่น้อยนี่
เออ
บ่แม่นลูกตัวนี้เห็นบ่
ลูกอีขาวนั่นน่ะ
ลูกยี่ขาวแต่ว่าสิแยกลูกเพิ่น
เออขายแม่มันแล้ว
ขายแม่แล้ว
เออ
แต่ว่าตัวนี้เสียวห้าพัน
หาพันหา
ห้าพันห้าเอาลูกจังหวัดเนี่ยพ่อเพิ่นลูก ลูกขึ้นเบิ่งดูหาพี่น้องเฮา
ได้ลูกกันด้วยตาได้ลูกกันด้วย
น่ะถ่ายรูปเบิ่งดูห้าพันห้า
เออนั่นน่ะ
ห้าพันเอาเดี๋ยวบ่เห็นไปบังแม่
ของแท้ เหี้ย เออ
ห้าพันห้า
หาพันหาน่ะ
นะครับ
นั่นน่ะ
ราคาห้องจะซื้อดอกมันบ่พอ
เออก็ต่อได้ยุ่นละต่อได้หลักร้อย
ราคาห้อง ต่อได้ละเนาะ ห้าพันห้า
เออต่อได้หลักร้อย
ต่อได้หลักร้อยบ่ได้หลักพันบ่ต้องต่อหลักพัน
เออ เออเออ
เออเอาเบิ่งเอานะครับพี่น้องเบิ่งไทยให้พี่น้องเฮาคามักอยากเอาไปเลี้ยงนะครับ
เออ เออ เออ
ลูกลูกแม่นี่นะครับ
เออ
แม่เพิ่นขายไปแล้ว
แม่เพิ่นขายไปแล้ว
แม่เพิ่นขายเท่าใดล่ะ
ขายสิบสี่ห้าร้อย
สิบสี่ห้าร้อย
เออ
นะครับเอา
อ้วนๆตันๆเนี่ย
ครับอันแล้วทุ่มนี้เดี๋ยวพ่อ
เออซุ้มนี่เพิ่นของผู้อื่นดอกซุ้มนี่
ของพื้นน้องของพ่อสองตัวนี่บ่
เออ สาม
สามตัวนี่เนาะ
เออ
เอาฝากเบอร์โทรไว้สันพ่อ
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
หนึ่งแปดศูนย์
หนึ่งแปดศูนย์
เจ็ดสี่ศูนย์สาม
เจ็ดสี่ศูนย์สาม
เออในห้อยสี่เก้าว่าสันรถ
ในห้อยซี่เก้านะครับพี่น้อง
เออ เออ เออ
<laughs> เอาอยู่หนองบัวนี่เนาะ
ในตะนี่เจ้าทินน่ะคอยเป็นพยาบาลอยุนี่ละเล่น
โอ้เป็นผู้ใหญ่บ้านอยู่ตลาดนี่ติ
เอออยู่ตลาดนี่แหละ
เอาเออเอาพ่อ
เออ
โชคโชคกันหมานซะนะ
เออ
ที่แรกก็แม่นบ่
บ่แม่นครับ
โอ้อีดำน่ะเนาะ
งานนี่ไหม
อันนี้แม่ดำนะครับ แม่ดำนี่ห้องเท่าไรครับนี่
สิบเจ็ดห้าร้อยครับ
สิบเจ็ดห้าร้อยนะครับพี่น้อง อันท่องบ่
ไม่มันครับ
แม่หมันเนาะ
ครับ
นะครับเป็นงัวเนื้อ
ครับงวดเนื้อ
งัวเนื้อนะครับ ฝากเบอร์โทรไว้นะสัน
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
ห้าหนึ่งหก
ห้าหนึ่งหก
สี่สี่เจ็ดเก้าครับ
สี่สี่เจ็ดเก้านะครับอ่ะโชคโชคกันหมานครับ
ครับผมขอบคุณครับ
แม่มัน นะครับเป็นงัวเนื้อ เนื้อแน่นๆนะครับ
เจ็ดเจ็ด
เนื้อแน่นๆแกนๆเอา ไปโตต่อไป ของเงินแม่บ่
จ้า
เท่าไหร่ครับนี่
เอาแม่ว่าแม่สิเอาสิบสี่
สิบสี่เนาะ
จ้า
สิบสี่ราคาห้องเนาะ
จ้า
ราคาห้องก็ต่อรองได้ สูงกับประมาณร้อยสี่สิบเนาะสูงร้อยสี่สิบ เอามาตัวเดียวบ่ ซุ่มพี่ติ
จ้าขายแล้วนะ
ซุ่มนั่นแม่นบ่ ซุ่มพุ่น
แม่นจ้ะ
อันซุ่มพุ่นบ่ท่านขายแม่นบ่
จ้า
อันแม่นี่แม่ บ่มีลูกแม่นบ่ แม่นี่
จ้า
อันห้องไว้เท่าไหร่ละครับนี่
ห้องว่าสิบห้า
สิบห้าเนาะนี่เนาะ แม่นี่สิบห้านะครับเพิ่นได้ลูกมาแล้วบ่
ได้แล้วจ้ะ
ได้มาแล้ว
อยากลูกมัน
ได้ลูกมาตัวหนึ่งเนาะ แยกเรียกลูกเพิ่นออก
จ้ะ
สูงกับประมาณร้อย สี่สิบเนาะนี่เนาะ สูงร้อยสี่สิบนะครับ
เอาแม่เราสิบแปดห้าร้อยเอารถ
นะครับแม่นี่สูงประมาณร้อยสี่สิบนะครับ แล้วแม่นี่ล่ะ
แม่นี่ว่าไว้สิบ สิบสี่คือกันล่ะจ้ะ
แม่นี่สิบสี่เนาะนะครับท้องบ่ครับนี่
ตัวนี้บ่ท้องจ้ะ
บ่ท้องนะครับนะครับพี่น้อง เบิ่งนะครับ สูงกับประมาณร้อยสามสิบครับแม่นี่เอา
บ่มีแต่บ่มีเสียคนบ่ทันมา
เอา มาเบิ่งเอานะครับน้ำแม่นะครับ
เสียเจ้าหลังไว้
ส้มนี่ขายเลยวะที่แม่นี่
บ่จ้ะบ่ทันขายขายแต่บักคู
โอ้นี่แม่นี่ แม่สาวบ่
จ้าแม่สาวน้อย
แม่สาวเอาเพิ่นลูกเจ้าบาทนี่แม่ ลูกให้พี่น้องเฮาเบิ่งหน่อย โอ้อันผูก ผูกจ้อเพิ่นลูก
จ้ามันวน
อ๋อมันนุ่นนะครับ อันนี้เป็น ตัวแม่หรือตัวผู้ครับนี่
ตัวแม่
ตัวเมียนะครับเท่าไหร่ครับแม่นี่ สิบห้านะครับหนึ่งหมื่นห้าพันบาทนะครับ แม่สาวนะครับพี่น้อง แม่สาวนะครับหนึ่งหมื่นห้าพันบาทนะครับ เอาแล้วแม่นี่ล่ะแม่นี่
แม่นี่แม่ม้าน
แม่ม่านนะครับพี่น้อง แม่ม่าน แม่ม่าน
ยัง
อันลูกเพิ่นมีบ่
อันลูกขายแล้ว
ลูกขายไปแล้วเนาะ
จ้ะ
ลูกขายไปแล้ว
ใช่แล้ว
เท่าไหร่ละแม่แม่นี่
แม่นี่สิบเก้า
สิบเก้าหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทกับราคาห้องเนาะ
จ้าจ้า
ต่อรองได้นะครับแม่ท้องนะครับแม่ท้องนะครับท้องได้จักเดือนแล้วครับ
ท้องได้หกเดือนแล้วจ้ะ
ท้องได้หกเดือนเนาะเอา แม่นี่สูงประมาณร้อย สี่สิบนะครับ มาเบิ่งกันแม่สาว แม่สาวน้อย เท่าไรละแม่นะตัวนั้น
เอามาเจ้าน้ำเพิ่นเจ็ดพัน
เสี่ยวน้ำเจ็ดพันวะที
จ้า
แม่สาวน้อยเนาะเจ็ดพันบาทเอาฝากเบอร์โทรไว้แม่
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
แปดเก้าสอง
แปดเก้าสอง
หนึ่งศูนย์สี่ห้า
หนึ่งศูนย์สี่ห้า
จ้า
มาตะบันได้ไหมแม่
ชุมแพ
ชุมแพนะ โชคโชคกันหมานครับ
เอาเรือตัวนี้ครับเรือตัวนี้
เหลือตัวเดียว
ครับเรือตัวนี้ครับ
เหลือตัวเดียวตัวนั้นเอาไปแล้ว
สองหมื่นมามาแม่ลูกสองหมื่นมาเลยเลย
ตัวนั้น
ยามาเฮ็ดเหรียญ
เหลือ เหลือตัวเดียวนะครับ
ครับผม
เหลือตัวเดียวนี่เท่าไหร่ครับเนี่ย
สามพันห้าครับ
สามพันห้านะครับ
ครับผม ตัวแม่
ตัวตัวแม่เนาะ
ครับผมตัวแม่ครับ
ตัวตัวนั่นคู่กันนั่นตัวผู้บ่
ตัวแม่คือกันครับ
ตัวแม่คือกัน
ครับ
นะครับเหลือ
ตัวแม่เบิร์ทุกตัวครับ
เหลือตัวเดียว เหลือตัวเดียวสามพันห้า สามพันห้าเอาฝากเบอร์โทรไว้
ศูนย์เก้าสามครับ
ศูนย์เก้าสาม
สี่สี่หนึ่ง
สี่สี่หนึ่ง
สี่แปดหนึ่งเจ็ดครับ
สี่แปดหนึ่งเจ็ด
ครับผม
โชคโชคกันหมานครับ
โอ้จังซื้อห้ามซื้อไปนั่นน่ะอีขาวอ่ะห้าพันน่ะนะ
ใช่ละ
อันน่ะ
เนี่ย
เนี่ยเออ
อีขาวนี่ตี
เออห้องห้าพันต่อได้นิด
ขาวกลมๆ ห้าพันต่อได้นิดๆนะครับต่อรองได้นิดๆแล้วช่วงนี้ดิ
ๆครับจะของขายจังไดตัวนี้ว่าเจ็ดพันห้าอีเมาแดงนี่
นี่เจ็ดพันหาเนาะ
ครับ
เมาแดงนี่
ครับ
ตัวนั่นล่ะ
ตัวนั้นสิบห้าห้าร้อยครับ
สิบห้าห้าร้อย
ครับ
ซาลูเล่
ครับรู้นี่
เบิ่งเอา นะครับพี่น้องนี่ เป็นเอาไปเลี้ยงก็ได้งัวเนื้อก็ได้
เออเลี้ยงก็ได้
เป็นงัวเนื้อก็ได้
ครับ
เอาฝากเบอร์โทรไว้สัน
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หกหกห้า
หกหกห้า
หนึ่งสามเก้าเจ็ด
หนึ่งสามเก้าเจ็ด
หอยสิทธิ์หน้ากลางครับ
ห้อยสิทธิ์หน้ากลางอ่ะ โชคโชคกันหมาครับ คลิปนี้มีประมาณสำนีเด้อครับพี่น้องราคางัวอยู่ตลาดนัดอำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำภู ครับงัวกับบ่หลายปานใดนะครับเมื่อนี้เป็นวันสงกรานต์นะครับ วันที่สิบห้านะครับ พี่น้อง กระทายพี่น้องเฮาได้รับชมรับเบิงถ้าสนใจก็จังโทรมาหาห้อยเด้อครับ พี่น้องมามาต่อรองกับห้อยเบิงเอานะครับ พี่น้องราคาเท่าใดก็คุยกับห้อยเบิงนะครับ สุดท้ายนี่ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ทิศน้ำในเด้อครับ พี่น้อง สุดท้ายนี่สวัสดีครับ